It to be so glowy and moisturized, and this is it.
เรามาทำ
This is shelf stable for at least a year.
homemade นะคะ ทาโร่ homemade นะคะ ก็คือมันจะมีคลิปเนาะเราดูคลิปของฝรั่ง คลิปนี้นะคะ
Make mine about once a year, and right now I'm making a big batch for my handmade holiday gift baskets to give away to friends and family.
มันจะมีทาโร่ที่เรา ก็คือ เป็น beef taro นะคะ ที่เราทำไว้แล้ว
They absolutely love this every year. The recipe starts with 1 cup of rendered beef tallow, 1/4 cup of jojoba oil, then I add half of a tablespoon of geranium oil and half a tablespoon of castor oil.
ตัวนี้ เขาใช้ 1 cup of beef taro นะคะ
And if you've seen my recipe before,
ลองดู
castor oil is new to this recipe.
เราได้ ของมาครบแล้ว คือตอนนี้ ก็คือ
I just started adding it
นี่ทา โร่นะคะ
this past year and I absolutely love the addition.
เราจะเอาอันนี้มาหนึ่ง
I melted all the oils together in a pot and then I allowed them to come to room temperature.
ถ้วยนี้
Once they're in room temperature, you can either add them to a stand mixer or use a hand mixer to the addition.
เหมือนเขา
I melted all the oils together, and if you've seen my recipe before,
เอาทุกอย่างอะไป
castor oil is new to this recipe.
อุ่
I just started adding it this past year and I absolutely love the addition.
นๆก่อน ให้มันละลาย แล้ว ค่อยมาละลายนะคะ แล้วค่อยมาปั่น เนี่ยใช้เครื่องปั่นตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้อันเนี้ย จะลองดูสักสองถ้วยนี้นะคะ เยอะอยู่ด้วย คือที่จริงมันต้องเทออกจากตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เท เราจะเอาตรงนี้เลย อุปกรณ์ของวัตถุดิบของเราก็จะมีทาโร่นะคะ ก็คือตรงนี้ ก็คือเป็นไขวัวนะคะ แล้วก็ castor oil นะก็คือน้ำมันละหุ่งนะคะ แล้วก็ jojoba oil นะคะ jojoba oil นี้ได้มาแล้ว แล้วก็เจอเรเนียมนะคะ พวกเนี้ยมีคุณสมบัติในเรื่อง พวกนี้ก็จะมีคุณสมบัตินะคะ ในอันนี้ก็คือ jojoba oil นะคะ castor oil แล้วก็ geranium oil ก็คือมีคุณสมบัติในเรื่องของลดจุดด่างดำฝ้ากระ แล้วก็หมองคล้ำนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เราจะใส่ทาโร่ไปก่อนนะคะ คือมันจะต้องเอาไปอุ่นเนาะ เราจะตวงนะคะ ก็ลองใช้ประมาณนี้ ทำน้อยๆก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจ เพราะเราไม่เคยทำอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ขออนุญาตเอานี้ออกก่อน มันก็จะไม่เห็น นี่นะคะ เราจะตักเอาเนี่ยใส่ในนี้ กะว่าเอาหนึ่งถ้วยนะคะ ที่จริงอันนี้มันสะอาดแล้ว เราต้มทำความสะอาดแล้วก็เอาน้ำที่เป็นเหมือนแบบสีดำๆอะค่ะ ทิ้งออกแล้วก็ให้เหลือแต่ไขที่สะอาดสะอาด อันนี้ก็จะมีกลิ่นแบบยังไง ก็คือกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนวัวเลยค่ะ เต็มถ้วยนี้เนาะ ลองสักน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าเราไม่เคยทำแล้วมันจะได้ผลไหมนะคะ เราจะใช้หนึ่งถ้วยนี้ก่อน แล้วก็เราจะไปผสมกับอันนี้หนึ่งถ้วย แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้ ถ้าอันนี้หนึ่งถ้วยก็คือต้องใช้ jojoba oil 1/4 นะคะ เดี๋ยวดูสิ
I melted all the oils together in a pot, and then I allowed them to come to room temperature. Once they're in room temperature, you can either add them to a stand mixer or use a hand mixer.
มันจะมีอันเนี้ย ทาโร่หนึ่งถ้วย น้ำมัน jojoba oil 1 ใน 4 ก็คือ 1 ใน 4 ของถ้วยนี้นะคะ แล้วก็เจอราเนียมครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันละหุ่งอีกครึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ แสดงว่าเราใช้ jojoba oil ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าเมื่อเทียบกับอันนี้ เพราะว่าคือพอเอามาต้ม มันต้องไปอุ่นนิดนึงนะคะ ในอุณหภูมิประมาณให้พอให้ละลายนะคะ แล้วค่อยเอามาปั่น ปั่นเราจะใช้เครื่องปั่นของเราตัวนี้นะ ตัวเครื่องปั่นของเรา เดี๋ยวกลับมาดูกัน เดี๋ยวใส่อันนี้ไปนะคะ อันนี้หม้อที่เราจะไปต้มเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้วยนี้ เยอะอยู่นะคะ แล้วเราจะใส่ jojoba oil ไปประมาณ 1 ใน 4 ถ้วยของตัวนี้นะคะ นี่คือ jojoba oil นะคะ 1 ใน 4 ของแก้วอันนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไป น่าจะประมาณนี้นะคะ โดนมือ ที่เหลือก็จะเป็นน้ำมันละหุ่งแล้วก็น้ำมันดอกเจอราเนียมนะคะ เจอราเนียมก็จะมีคุณสมบัติของที่ดีนะคะ ในการลดการอักเสบอะไรต่างๆ มันจะมีคุณสมบัติอยู่นะคะ ของน้ำมันพวกนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันละหุ่ง น้ำมันละหุ่งจะราคาไม่แรงนะคะ อันที่ราคาแรงก็คือน้ำมันเจอราเนียม ราคาจะแรงอยู่นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าดิฉันไม่เอาตามสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ดิฉันจะเพิ่มละหุ่งไปหน่อยหนึ่ง ค่อนข้างเพิ่มนะคะ ค่อนข้างเพิ่มน้ำมันละหุ่งที่ <laughs> ไม่เอาตามสัดส่วนเขาสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าของดิฉันมันมีเยอะ ส่วนเจอราเนียมนะคะ ดิฉันจะใช้ตามสัดส่วนนะคะ เนื่องจากว่าเจอราเนียมมันเป็นขวดกระจิ๊ดเท่านี้นะคะ นี่ แต่คือนางหอมมากค่ะ คือถ้าท่านใดนะคะ เป็นสาวกพวกเนี้ย ของพวกนี้ก็จะรู้ว่า โอ้เนี่ยนะคะ อันนี้จะใส่เข้าไป คือเขาหอมนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เจอราเนียม ต้องไปอุ่นนะคะ ที่อุณหภูมิสักประมาณ นี่เขาบอกว่า
To whip them until it comes in. Adding it leaf tallow. Add half of a tablespoon of my recipe before. Castor oil is new to this recipe. I just started adding it this past year and I absolutely love the addition. I melted all the oils together in a pot and then I allowed them to come to
เหมือนเขาเอาไปอุ่น
Started adding it this past year and I absolutely love the addition.
แบบอุณหภูมิ
I melted all the oils together.
ไม่สูงนะคะ แบบคนหนุนพอให้ทาโร่ละลายนะคะ เดี๋ยวดิฉันไปทำตาม แล้วกลับมาดูการปั่นกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเทจากหม้อนี้นะคะ เทใส่ น้ำมันจะเป็นเหลืองๆหน่อยนะคะ สีแบบนี้เลย มีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากๆเลยล่ะค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือการปั่นนะคะ การปั่นก็คือเราจะใช้เครื่องปั่นตัวนี้อ่ะ มาดูกัน นี่ค่ะ อันนี้ใส่เข้าไป คือที่ดิฉันเห็นเขาทำนะคะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ จะเป็นเครื่องปั่นแบบนี้ เขาก็จะปั่น กดเลย ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวฉันจะปั่นไปเรื่อยๆดูนะคะ ตอนนี้นางก็ปั่นไปค่ะ ปั่นไปค่ะ น่าจะใช้เวลาพอสมควรค่ะ คือตอนนี้ไขวัวก็ยังเหลือเยอะเพียบเลยนะคะ ยังทำได้อีกเยอะเลย ดูจากคลิปที่เขาทำมันจะเป็นครีมมี่นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง ตอนที่มันโอเคแล้วอ่ะจะเอามาให้ดูอีกคลิปหนึ่งเด้อ รอบนี้ก็นั่งรอชมผลงาน นางก็มีเริ่มสีเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ เริ่มเป็นสีเป็นฟองแล้วนะคะ แล้วพบกัน